สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์นะครับ อยู่กับผมพี่วจางนะครับ วันนี้เราจะพามาแนะนำใบเลือก เอ่อตัว Awake นะครับ ที่เข้ามาใหม่นะครับ จากกิจกรรมนั่นเองนะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่ดีนะฮะสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วก็ผู้เล่นเก่าหลายๆคนที่ไม่ได้ไม่ได้ Awake แบบครบทุกตัวนะครับ ก็เป็นการแลก ใบเลือกอัศวินปลุกพลังใบเลือกนะครับ อัศวินธาตุสี่ดาวใช้สี่ใบนะครับ แล้วก็เค้กห้าดาวนะครับ แล้วก็ผลึกอัปเกรดห้าดาวนะครับ ซึ่งเค้กกับผลึกนี้ก็ได้จาก dungeon นะฮะ แล้วก็กิจกรรมต่างๆ ส่วนธาตุเนี่ย ก็สามารถจะ เอาธาตุดินหรือธาตุแสงคุณที่มันเหลือๆเนี่ยเอามาใช้ได้นะครับ รวมถึงสามารถจะหาจากไอ้กล่องสมบัติของอลิสนะครับ ซึ่ง ยี่สิบ เอ่อกดเข้าไปเนี่ยก็จะสุ่ม ธาตุห้าดาวได้นะครับ โดยจ่ายค่าเช่าไปก่อน สิบ ruby นะครับ แล้วก็กดอีก ยี่สิบห้า ruby จะสุ่มธาตุสามดาวมานะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราจะเอามารวมแบบประหยัดประหยัดก็ใช้แพ็กเกจธาตุได้นะครับ อ่า ซึ่งฝากผมเติมได้นะ ทางหน้าเพจนะครับ หรือเติมเองก็ราคาหนึ่งนะครับ วิธีเลือกนะครับ เรามาดูกันก่อนว่า มันมีอัศวินกี่ตัวแล้วที่ Awake ที่เราสามารถเลือกได้นะครับ ก็จะมีอีวานยูรินะครับ อ่า อันแรกเนี่ยคืออีวานยูรินะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะแบ่งออกเป็นสักสามเกรดแล้วกันนะครับ ว่า ตัวไหนน่าทำบ้างนะครับ มีอีวานคาริยูริคาริน ไม่ใช่คารินยูรินะครับ มีเฮเวนเนียนะครับ มีสนิปเปอร์นะครับ มีลีนะฮะ มีจูฟี่นะครับ แล้วก็มีทางด้านเอเรียลนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะวิเคราะห์ทีละตัวแล้วก็ดูว่าจะจัดอยู่ในเกรดไหนนะครับ แล้วก็กลุ่มกางเขนศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็จะมีอีกห้าตัวนะครับ กลุ่มเงาหนึ่งตัว ซึ่งกลุ่มเงาจะยังไม่มีในใบเลือกนะครับ เพราะว่าบาริสต้ามันเพิ่งเข้ามานะครับ ดังนั้นใครจะเลือกบาริสต้ายังเลือกไม่ได้นะครับ อ่า มาวิเคราะห์กันทีละตัวนะครับ อีวานเนี่ย ผมจะแบ่งออกเป็นสามเกรดนะครับ ก่อนอื่น แบ่งเป็นสามเกรด คือเกรดหนึ่งคือควรจะมีไว้ทุกทีมทุกคนนะครับ ควรจะมีไว้สำหรับทุกคนนะครับ แล้วก็เกรดสองคือ มีไม่มีก็ได้นะครับ คือประโยชน์จะมีเฉพาะบางโหมด แบบค่อนข้างเฉพาะทางนิดนึง ส่วนโหมดที่สามคือเป็นเกรดที่เรียกว่า ถ้าเกิดคุณทำเกรดหนึ่งเกรดสองหมดก็ค่อยมาเลือกเกรดสามนะครับเดี๋ยวผมจะแบ่งเป็นสามเกรดนะฮะ สำหรับตัวอีวานเนี่ยก็มาดู skill กันก่อนสำหรับพอ Awake แล้วนะครับ ก็บวก def ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้อัศวินทั้งหมดในทีมนะครับ เป็นตัว sup ที่ดีสำหรับทีมนะครับ แล้วก็ลดค่าความเสียหายทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ตัวเองครับ โดนเบาลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็สะท้อนด้วยนะครับ ลดได้เท่าไหร่สะท้อนเท่านั้นนะฮะ แล้วก็ skill เดี่ยวเนี่ยก็มี stun นะครับหนึ่งเป้าเจาะทะลุนะฮะ แล้วก็ ดูดเลือด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งโอกาส stun สูงมากทีเดียวนะฮะ แล้วก็ skill กางโล่นะครับ กันสาม turn นะครับ เออไม่ใช่กันสาม turn ยั่วยุตัวเองสาม turn นะครับ แล้วก็กันความเสียหายหนึ่งครั้งให้กับทั้งทีมด้วยนะครับ แล้วก็ต้านทานความผิดปกติสอง turn ด้วยนะครับ ส่วน skill Awake นี่ก็ดูดเลือดพันหนึ่ง fix damage สองพันนะครับ คร่าวๆคืออีวานเนี่ยเป็น main สำหรับทีมถึกนะครับ ไม่ว่าคุณจะเล่นถึกอะไรก็ตามใน arena คุณต้องใช้อีวานเป็นหลักนะครับ จะไม่เหมือนกรณีของคารินนะฮะ ดังนั้นอีวานตอนนี้ผมว่าเป็นเป็นเกรดหนึ่งแน่นอนนะครับ เพราะว่าใน dungeon อะไรที่เราจะต้องใช้ทีมแข็งๆอย่างทีมถึกเนี่ยก็ต้องเป็นอีวานนะครับ เพราะว่าลูดี้เนี่ยก็คงไม่ได้รับความนิยมเท่าอีวาน ความสามารถมันค่อนข้างต่างกันพอสมควรทีเดียวนะครับ ดังนั้นอีวานเป็นตัวที่ควรจะมีไว้สำหรับทุกทีมนะครับ นี่คือข้อสรุปของอีวาน ถ้าไม่มีเลือกเลยนะครับ ส่วนยูริเนี่ยตัวต่อมาเนี่ยก็ skill passive เนี่ยก็คือลด def ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นตัวที่ ใช้รองจาก S นะฮะในการเพิ่ม damage นะครับ ใน โหมดต่างๆ อย่าง พี วี อี อย่างหอคอยใต้ดิน หอคอยบนดิน อะไรอย่างนี้นะฮะ จะต่างกับ S นิดนึง อย่าง S เนี่ยมันจะแรงกว่า แต่ว่าไม่สามารถจะใช้ใน arena ได้นะครับ เพราะว่ามันมันใช้ค่อนข้างยากกว่าหนึ่ง speed มันต่ำกว่ายูรินะครับ ยูริเนี่ยผมเห็นใส่ทั้งทีมถึกแล้วก็ทีม speed เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีคืนชีพหนึ่งครั้งเลือดเต็มนะฮะ แล้วก็กันสามครั้งด้วย โดยไม่ต้องใส่แหวนนะครับอเนกประสงค์พอสมควรนะครับ skill ล่างสี่เป้านะครับ แล้วก็ลดโต้กลับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็โดนแรงขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ คล้ายๆของ S นะฮะ แล้วก็ skill บนก็เป็นเร่งสอง turn นะครับ อ่า แล้วก็ fix damage สองพัน นะครับ ส่วน skill Awake นะฮะ เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สองครั้งเท่ากับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ก็ถ้าอยู่ทีม speed จะไม่ค่อยได้ใช้ ถ้าอยู่ทีมถึกจะได้ใช้บ่อยหน่อยนะครับ เพิ่ม cooldown ยี่สิบวินะครับ แล้วก็สร้างความเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ max เอช พี เป้าหมายค่อนข้างแรงทีเดียวนะครับ ยูริเป็นตัวหนึ่งที่ damage ค่อนข้างแรงนะครับ ใช้จำเป็นมากสำหรับหอใต้ดินนะครับ ทุก season นะครับ เป็นยูริเป็นตัวที่สลับกับเอ่อทางด้าน S นะฮะ แล้วก็ใน arena ใช้หลักนะครับ ก็ยูริก็เป็นเกรดหนึ่งสำหรับผมเหมือนกันนะครับ เป็นตัวที่ต้องมีทุกทีมนะครับ ดังนั้นตัวที่ต้องมีทุกทีม โหมดนี้หมาป่าสีขาวต้องมีทุกทีมทั้งสองตัวนะครับ ตัวต่อมาครับเฮเวนเนียครับ เฮเลเนียเฮเวนเนียเลยล่ะ ก็เป็นตัวแบบคล้ายๆ แบบเป็นตัวบวก shield ให้ทีมนะครับ การสามเป้าหก turn นะครับ เป็นตัวที่ตีปราสาทได้ดีที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ ลดโอกาสติดบล็อกของศัตรูทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นานหก turn นะฮะอันนี้เป็นของแถมนะครับ skill ดูดเลือดนะครับ อ่า ดูดเลือด แล้วก็ลดโจมฝั่งตรงข้าม แล้วก็ skill กางโล่ยั่วยุให้กับตัวเองนะฮะทำให้เขามาตีเราเองนะครับ ตีตัวมันเองนะฮะเฮเลเนีย skill Awake นี่สุดยอดเลยนะครับ กันกายภาพ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หก turn นะครับ ให้ทั้งทีมนะครับ แล้วก็เพิ่มโอกาสติดบล็อก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้อัศวินในทีมทั้งหมดนาน หก turn ด้วยนะครับ เป็นตัวที่ ใช้ในปราสาทได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็คือต้องใช้ทุกวันนั่นแหละ แล้วก็ หอใต้ดินบางชั้นก็ใช้ หอบนดินก็ใช้นะครับ เฮเลเนียเนี่ย ถ้าผมจะจัดอยู่ในเกรดหนึ่งก็เป็นแบบว่า เป็นหนึ่งที่น้อยกว่าอีวานกับยูรินะ ก็คือเป็นประมาณ หนึ่งจุดห้า อ่ะ หนึ่งจุดห้า คือเป็นตัวที่ควรจะมีทุกทีม แต่ถ้าไม่มีจริงๆก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ แนะนำให้ทำพวกเกรดหนึ่งก่อน ผมให้เฮเลเนียเป็น หนึ่งจุดห้า แล้วกันนะครับ หนึ่งจุดห้า เกือบเกือบสองอ่ะนะฮะ ก็คือมีก็ดีแต่ไม่มีก็ไม่ถึงกับแย่นะครับ สนิปเปอร์นะครับเป็นตัวตีบอสนะครับไฮดรานะครับ ตัวเดียวเท่านั้นซึ่งหนึ่งเดือนจะมีบอสสี่ตัว ดังนั้นหนึ่งเดือนคุณจะได้ใช้สนิปเปอร์แค่ หนึ่ง week นะครับ ดังนั้นเนี่ยสนิปเปอร์เนี่ยถ้าเกิดคุณไม่ได้แข่งบอสแบบโหดๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะจัดให้อยู่ในเกรดสามแล้วกันก็คือ ไม่จำเป็นจะต้องรีบทำมากนะครับ เหลือๆค่อยมาทำนะครับ สามารถใช้จูฟี่ไปก่อนกอกๆคะแนนไปก็ได้นะครับสำหรับ skill ของมันก็คือต้านทานกายภาพสี่ turn นะครับ เพิ่มโอกาสติด critical ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ให้ในทีมทั้งหมดนะครับ แล้วก็ความเสียหายตัวเอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็คือเหมือนมี buff เดลโลนหรือว่า buff คาม่าอยู่ในตัวเองนะครับ ซึ่งแรงกว่าด้วยนะครับ แล้วก็เวลาตีนักล่าเหล็กไหลหรือไฮด้านะครับ ก็เพิ่ม crit damage สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เมื่อโจมตีปกติโจมตี turn แล้วก็เคาน์เตอร์นะฮะก็ลด cooldown skill ยี่สิบวินะครับ skill เป็น skill เดี่ยวทั้งสองตัวก็แน่นอนว่าใช้ในโหมดไฮด้าอย่างเดียวนะครับ หอคอยไม่ได้ใช้นะครับผมว่ามันมีตัวที่ดีกว่านี้นะฮะอย่าไปฝืนใช้นะครับ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โจมตีเป็น critical ส่วน skill บน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สองครั้งเท่ากับ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับทะลุ def แรงมาก skill Awake นะครับ ยิง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแรงสุดๆ แล้วก็ reset cooldown skill ทั้งสอง skill ด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้เพิ่ม crit damage อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นานสี่ turn นะครับสนิปเปอร์ผมให้เป็น choice ที่สามแล้วกันนะครับ เป็นเกรดสามนะครับ ก็คือคุณทำเกรดหนึ่งเกรดสองก่อนแล้วก็ไปทำเกรดสามนะครับ อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะฮะ เชื่อก็เชื่อก็เชื่อ ไม่เชื่อก็แล้วแต่นะฮะ ได้หมดถ้าสดชื่น ตัวต่อไปเป็นลีนะครับ ก็คือโจมตีเพิ่มเคาน์เตอร์ให้ทีม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คล้ายๆราเชลนะครับ แล้วก็ต้านทานความเสียหายสาม turn ด้วยนะครับ มีอมตะสาม turn แล้วก็ต้านทาน debuff สามครั้งนะครับ skill ล่างกดจุดนะครับ กด เอช พี หนึ่งนะครับ แล้วก็เร่ง turn สาม turn ด้วยนะครับหนึ่งเป้านะครับ แล้วก็ skill บนบอลเกงกิไปนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตาม เอช พี ของเป้าหมายคล้ายๆยูชินกับทางด้านยูรินะฮะ skill Awake คือเรียกร่างโคลนของตัวเองนะครับ ซึ่งอยู่ได้หก turn นะครับ ซึ่งจะต้องมีสล็อตว่างในทีมนะครับ เช่นมีตัวใดตัวหนึ่งตาย ใช้ตัวนี้ออกมา ตัวนี้ก็จะมาแทนสล็อตเลยนะครับ นับเป็นอัศวินหนึ่งตัวสำหรับลีเนี่ยก็เด่นๆก็คือหอใต้ดินหอบนดินนะครับ ถ้าจะเล่นให้สนุก ผมจัดลีเป็น เอ่อเป็นเกรดหนึ่งนะครับ เป็นเกรดหนึ่ง เฮเลเนียเนี่ยอย่างผมให้เป็นเกรดหนึ่งค่อนข้างสองให้เกรดสองไปเลยแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นเกรดเดียวกับอีวานยูรินะฮะ ก็ควรจะมีนะครับ คือต่อให้มันลง พี วี พี ไม่ได้แต่มันก็ควรจะมี ยกเว้นนะ ยกเว้นนะครับ กรณีคุณทำอาคุมะ ซึ่งเป็นตัว Street Fighter collab ไปแล้วนะครับ อาจจะไม่จำเป็นจะต้องมีลีก็ได้นะฮะ ตัวนี้เป็นเกรดหนึ่งที่มีข้อยกเว้นนะครับสำหรับคนที่มีอาคุมะ ก็อาจจะข้ามลีไปได้นะครับ ตัวต่อมาครับก็เป็นจูฟี่นะครับ จูฟี่เนี่ยเกรดหนึ่งไม่ต้องสงสัยครับเป็นเจ้าแม่บอสแล้วก็เป็นเจ้าแม่ปราสาทนะครับก็เรียกว่าหนึ่งเดือนใช้บอสสาม week นะครับแล้วก็ ปราสาทใช้ทุกวันนะครับควรจะ awake อย่างยิ่งนะครับเป็นตัว damage ที่ดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับ skill เดี่ยวนะครับ ก็เพิ่มจุดอ่อนให้ตัวให้อัศวินในทีมทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มโจมตัวเอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill ล่างนี่ก็ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ skill บนก็ จับนั่งนะครับจับนั่งแล้วก็เพิ่มจุดอ่อนกับคีให้กับตัวเองสูงมากนะครับแล้วก็ทะลุ def ด้วยนะครับแล้วก็ skill อันนี้เลย skill awake นี่ทีเด็ดนะครับเพิ่ม damage นะฮะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นานสิบครั้งนะฮะแล้วก็การกายภาพสี่ turn ด้วยนะครับแล้วก็เวลายิงสงครามชิงปราสาทเนี่ยเพิ่มโจม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นยี่สิบครั้งนะครับก็เรียกว่าเพิ่มอีกเท่าหนึ่งเรียกว่าเป็นเจ้าแม่ปราสาทแล้วก็เจ้าแม่บอสนะครับเป็นอีกตัวสังเกตนะครับเกมนี้ไม่ได้มีแต่ arena นะขอย้ำเสมอ นะครับเป็นตัวเกรดหนึ่งแน่นอนนะครับสำหรับ จูฟี่นะที่คุณควรจะมีนะครับ ก็ต้องทำไว้นะฮะ ตัวต่อไปเอเรียลครับ เอเรียลเนี่ยก็ใช้ลงจริงๆคือเป็นลงแบบ เอ่อบอส รัชทายาทนั่นเองนะครับการกายภาพสี่ turn นะครับแล้วก็ ทำให้การตาบอดหก turn มาบอสรัชทายาทมีตาบอดนะครับเพิ่มโอกาสติดคีสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจริงๆผมบอสรัชทายาทผมลองเอาอลิเซียเล่นนะครับก็หาดูได้ในคลิปในช่องนะครับก็ตีได้ไม่แพ้กันเลยนะครับถ้าคุณ step ดีๆนะฮะแต่เอเรียลก็จะดีกว่านิดนึงตรงที่ว่ามันจะมี skill ลบ buff นะครับเป็น skill บนนะครับก็ขจัด buff ได้นะครับ ก็เหมือนจะเพิ่มตัวลบ buff ภายในทีมนะครับแล้วก็ skill ล่างเนี่ย ก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป้าหมายน้อยนะครับก็ความเสียหายก็จะเพิ่มขึ้นแล้วก็ทำให้เป้าหมายตาบอดนะครับซึ่งบอสน่าจะไม่รับนะฮะ ส่วน skill awake reset skill cooldown ของในทีมทั้งหมดนี่คือข้อดีของมันนะฮะแล้วก็เพิ่มความเสียหายอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นานสาม turn นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเหมือนมันจะ ไปทับกับจูฟี่หรือเปล่า จูฟี่บวกโจมนะฮะไม่ทับนะครับไม่ทับนะครับนี่คือข้อดีของเอเรียลนะครับถ้าคุณมีโอกาสได้ awake นะครับ ก็เอเรียลเนี่ยผมให้เป็น choice ที่สามนะครับเหมือน sniper คือมันใช้ได้แค่ หนึ่งเดือนแค่หนึ่งครั้งนะฮะแล้วก็ตามหอคอยอะไรก็ยังไม่เห็นโอกาสจะได้ใช้เท่าไหร่นะครับผมให้เป็นเกรดสามนะครับก็คือเป็นเกรดสุดท้ายนั่นเองในการเลือกนะครับมีหนึ่งมีสองหมดแล้วค่อยไปเลือกเกรดสามนะครับ ต่อไปว่ากันถึงกลุ่มกางเขนศักดิ์สิทธิ์นะครับก็เซอินนะครับ อ่าเซอินเนี่ยผมให้เป็นเกรดหนึ่งสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผู้เล่นเก่าอาจจะเป็นเกรดสองนะครับก็แล้วแต่ของผู้เล่นละกันนะครับก็คือควรจะเลือกมา ไว้ตีมังกรหาของนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ซึ่ง พวกของอาวุธอะไรมันค่อนข้างสำคัญนะครับเพราะว่าเวลาเรา awake เซอินเนี่ย damage มันจะแรงขึ้นมากเลยนะฮะ cri damage เพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ skill เดียวมันเล่นค่อนข้างง่ายด้วยตัวนี้สี่สิบวินะครับตี สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโอกาสจะกลายเป็น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน กายภาพในอัตราที่ต่ำนะครับก็เพิ่มเป็น แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวมันเนี่ยอมตะเวทนะครับเหมาะกับการตีมังกรนั่นเองก็คือมังกร only ประโยชน์มันค่อนข้างจะน้อยหน่อยในโหมดเดียวแต่ว่ามันก็ไม่มีตัวไหนที่จะแทนได้นะครับอย่างถ้าคุณใช้จูฟี่อะไรเงี้ยมันก็จะตีช้ากว่าพอสมควรสำหรับผู้เล่นใหม่ผมแนะนำว่าเซอินเป็นเกรดหนึ่งเหมือนกันนะครับ ส่วนผู้เล่นเก่าเนี่ยอาจจะพอข้ามไปเป็นเกรดสองเกรดสามได้นะครับ ก็แล้วแต่ ไอ ดี ของเพื่อนๆด้วยนะครับ ต่อไปเป็นซิงนะครับซิงเนี่ยพอ awake แล้วเนี่ย buff critical ให้ทีมหายไปนะครับ การ stun เหมือนเดิมหก turn นะครับ แล้วก็ตีปราสาทเนี่ยมันจะลด cooldown ได้นะครับ ก็เรียกว่าเพิ่มความสามารถในการชิงปราสาทมา skill ล่างเนี่ยก็ใช้ทุกบอสนะครับ ก็ สองร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ให้ศัตรูหนึ่งตัว แล้วก็แรงขึ้นอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn ให้กับทั้งทีมนะครับ ก็คือเวลาตัวไหนโดน buff ซิงเนี่ยก็จะโดน damage แรงขึ้นอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์การสอง turn นะครับ แล้วก็ขจัด buff ด้วยนะฮะ เพิ่มลบ buff มาสำหรับการ awake นะครับ ถ้าไม่ awake จะไม่เพิ่มลบ buff มันจะมีประโยชน์ตอนบอสรัชทายาทนี่แหละนะครับ ที่มันมีลบ buff ขึ้นมานะฮะ แล้วก็ skill บนเนี่ยเป็น หกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แรงมากนะครับ ให้ศัตรูหนึ่งตัวแล้วก็ตีคีเสมอนะครับ ส่วน skill awake นี่ก็พันเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ทะลุ def แล้วก็ตีแบบ critical นะครับ แล้วก็สำหรับการชิงปราสาทเนี่ยก็เพิ่มค่าความเสียหายโจมตีพื้นฐานและสปีดในทีม หกสิบเปอร์เซ็นต์ นาที turn นะครับซิงนี่ผมให้เป็นเกรดสองแล้วกันนะครับ คือมันอาจจะไม่เฉพาะทางแบบ sniper หรือเอเรียลนะฮะ แต่มันเป็นตัวที่แบบว่ามีไว้ปราสาทก็แต้มดีขึ้นนะครับ แล้วก็ตีปราสาทรูดี้ได้ดีขึ้น ส่วนบอสเนี่ยก็ใช้เกือบทุก week อยู่แล้วสำหรับซิงนะครับ ดังนั้นการ awake มาก็ไม่เสียหาย จะจะมีข้อเสียหน่อยก็คือพอ awake แล้วเนี่ย passive เพิ่มคีให้กับทีมมันจะหายไปนะครับ ผมให้เป็นเกรดสองแล้วกันนะครับ คือไม่จำเป็นจะต้องรีบทำมากนะครับ ต่อไปเป็นลูลี่นะฮะ ลูลี่เนี่ยเอ่อ speed เด่นมากนะครับ ได้รับ buff เพิ่มทำความเสียหายสี่ turn นะครับ ก็คล้ายๆเอลิเซียนะครับ แล้วก็เพิ่มโอกาส crit ให้ทีม หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ จัดว่าดีนะฮะทำให้ทีมมีโอกาส crit เพิ่มขึ้น option โหมด dungeon รายวันทำให้ได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์และลด def หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็จะทำให้ลง dungeon รายวันได้ดีนะครับ แต่ถามว่าจำเป็นไหม ถ้าคนที่ทำทีมได้ดีอยู่แล้ว ก็อาจจะต้องข้ามลูลี่ไปนะครับ skill ล่างเนี่ยเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ให้ศัตรูสามตัวสองครั้งเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ยิ่งเป้าหมายน้อยนะครับ ความเสียหายจะเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ skill บนเนี่ย ก็จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ห้าเป้านะครับ แล้วก็เร่ง turn สอง turn ทะลุ def แล้วก็โจมตี critical ด้วยนะครับผมมองว่า skill ของลูลี่เมื่อมาถึงตอนนี้เนี่ย ถ้ามันโมมาดีกว่านี้มันจะกลายเป็นตัวลีน่านะ แต่พอดีมันไปเพิ่ม option ของ โหมด dungeon รายวันแทนนะครับ แล้วก็ skill awake เนี่ยก็ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์สามตัวนะครับโจมตี critical ทะลุ buff นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น option dungeon รายวันทำให้ศัตรูสามตัว ที่มี def สูงสุด เอช พี เหลือหนึ่ง ผมมองว่าลูลี่เป็นตัวที่ ถ้าผู้เล่นใหม่จะมาลง dungeon รายวันแบบตัวขาดเยอะจริงๆอะไรเงี้ย แบบลินทำลินไม่ทันทำก้าไม่ทันเงี้ย ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ผมว่ามันค่อนข้างเปลืองไปนิดนึง ประโยชน์อีกประโยชน์หนึ่งสำหรับผู้เล่นกลางๆหรือเก่านะครับ ก็คือมันเป็นตัวสำรองในคิวอที่ดีนะครับ เพราะว่า speed มันสูงนะครับ กรณีที่เราโดนแบนตัวหลักๆไปเยอะอย่างทีม speed อะไรเงี้ยนะ ลูลี่เนี่ยผมให้เป็นเขาเรียกว่าเกรดสามแล้วกัน เพราะว่ามันค่อนข้างเฉพาะเฉพาะทางนะครับ ก็เรียกว่าเป็นมันไม่เด่นแบบเด่นไปเลยอะไรเงี้ย เพราะว่าอย่าง dungeon รายวันส่วนมากจะจัดทีมฟอร์มทีมกันลงได้อยู่แล้วนะครับ อย่าง war ก็เป็นแค่สำรอง arena ไม่มีที่ลงนะครับ ผมมองว่าให้เป็นเกรดสามแล้วกันนะสำหรับลูลี่นะฮะว่างค่อยมาทำ นะครับ เอสปาด้านะครับ การเวท ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็บล็อกการโจมตีทั้งหมดนะครับ แล้วก็เวลาตีบอสวัวนะครับ เพิ่มความเสียหายจากการโจมตีจุดอ่อนอัศวินในทีมทั้งหมด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เรียกว่าตีแรงขึ้นนะครับจำเป็นสำหรับบอสวัวนะครับ กรณีที่คุณเป็นสายบ้าบอสนะครับ ก็ skill ล่างก็เป็น หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะทะลุ def แล้วก็ติด death นะครับ ติด death ก็เด้งเป็น damage นิดหน่อยนะครับ skill บนเนี่ยก็ทะลุ buff ห้าเป้านะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ skill awake หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ มันเด็ดตรงที่ว่าลดค่าความเสียหายของเป้าหมาย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พลังป้องกัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ turn แล้วก็โดนแรงขึ้นอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าเป็นตัวที่เอาไว้ตีบอสวัวได้ดี เพราะว่าเราเวลาเราใส่เอสปาด้าเนี่ยก็จะฟอร์มทีมแบบไม่ใส่ลาเชลนะครับ เอ่อ speed ดีแต่ว่าไม่เกี่ยวเท่าไหร่นะครับสำหรับในกรณีของ arena อะไรเงี้ยนะฮะเอสปาด้าเนี่ยจะใช้แน่ๆคือบอสวัวนะครับแต่ถ้าไม่มีก็ตีได้นะครับดังนั้นผมมองว่าเอสปาด้าเนี่ย มันเป็นเกรดสามแล้วกันก็คือว่างค่อยมาทำนะครับ เพราะว่าเอสปาด้าเนี่ยตีเอ่อตีมังกรได้ด้วยนะครับเอาใส่ตีมังกรได้ด้วยนะครับแต่ว่ามันก็ไม่จำเป็นมากเท่าไหร่นะครับอย่างลงเอ่อ ลงเอ่อเขาเรียกหอคอยใต้ดินเนี่ยก็อาจจะไม่ไม่ค่อยมีสล็อตใช้เท่าไหร่นะครับเพราะว่า skill ด้วยความที่มันเป็น skill เดียวเนี่ยอย่างหอใต้ดินหรือ dungeon อะไรเงี้ยเราต้องการ skill หมู่มากกว่านะครับเช่นเดียวกับกรณีของ arena เพราะฉะนั้นเกรดสามแล้วกันสำหรับ กลุ่มศักดิ์สิทธิ์เนี่ยผมมองว่าเซอินกับซีกเนี่ยแหละที่น่าจะพอ awake ได้หน่อยนะครับอย่างเซอินเนี่ยผมก็แบ่งเป็นเคสแล้วว่าเกรดหนึ่งสำหรับบางคนเกรดสองสำหรับบางคนครับส่วนซีกผมให้เกรดสองแล้วก็ ลูลี่เนี่ยผมให้เกรดสามเลยนะครับเอสปาดานี่ก็ว่างขึ้นมาทำเกรดสามเหมือนกันนะครับ สุดท้ายครับเป็นน้องเนียนะครับน้องเนียเป็นตัวฟาร์ม ตัวฟาร์มด่านแปดนะครับ ก็ต้านทานความเสียหายทั้งหมดสาม turn แต่ถามว่าไม่มีฟาร์มได้ไหมได้นะครับเวลาลงโหมดผจญภัยเนี่ยต้าน debuff สอง turn นะครับ แล้วก็ทำให้อัศวินทั้งหมดได้รับ buff ต้านทานความเสียหายทั้งหมดสอง turn นะครับแล้วก็ skill ล่างนี่เป็น ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่เป้านะครับทะลุ buff แล้วมีโอกาสช็อตด้วย skill บน ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเป้าทะลุ def นะครับแล้วก็ skill awake ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็สุ่มเอ่อสุ่มแผนใหม่นะครับแล้วก็ทะลุ buff ด้วยก็เรียกว่าเป็น ตัว awake ที่ผมมองว่าประโยชน์ค่อนข้างจะน้อยที่สุดนะครับบางคนเถียงผมอะไรเงี้ยแต่ถามว่า คือไม่มีมันก็อยู่ได้อะเข้าใจปะเออผมให้เกรดสี่เลยตัวนี้ผมให้เกรดสี่ตัวเดียวเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ส่วนบาริต้ายังไม่เข้านะครับเป็นเกรดหนึ่งแหละแต่ว่า ยังไม่เข้านะครับ ดังนั้นเนี่ยสรุปกันอีกทีนะครับอีวานให้เกรดหนึ่งนะครับยูริให้เกรดหนึ่งนะครับ คารินก็ให้เกรดหนึ่งนะครับเป็นตัวที่เขาเรียกว่าเอามาชุบได้ดีนะครับอันนี้ลืมพูดถึงไปได้ไงวะข้ามไปเฉยเลยนะครับลงเอ่อหอใต้ดินได้นะครับหอบนดินได้นะครับลง arena ได้บางทีมของถึกนะครับเกรดหนึ่งทั้งสามตัวนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเอ่อกลุ่มของเนี่ยนะฮะ กลุ่มของชิ้นส่วนแห่งการทำลายล้างนะครับ เฮเลเนียเกรดสองนะครับให้เกรดสองไปเลยนะครับตีประสาทดีแล้วก็ขอบางชั้นได้ใช้นะครับมีไว้ก็ดีนะครับนิปเปอร์เกรดสามนะครับต่อหนึ่งเดือนได้ใช้หนึ่งหนึ่งอาทิตย์นะครับไม่ค่อยคุ้ม รีเกรดหนึ่งนะครับถ้าไม่มีอาคุมะถ้ามีเป็นเกรดสองนะครับ จูฟี่เกรดหนึ่งนะครับแน่นอนต้องมีทุกทีมนะครับ เอเรียลนะครับเอเรียลเกรดสามนะครับไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะครับ คือว่างค่อยมาทำอะไรเงี้ย นะฮะแล้วก็กลุ่มกางเขนศักดิ์สิทธิ์เซอินเกรดหนึ่งผู้เล่นใหม่นะครับผู้เล่นเก่าเกรดสอง นะครับ ฟันธงไปเลยซีเกรดสองนะครับว่างก็มาทำ นะครับดูรี่ว่างมากๆค่อยมาทำเกรดสามนะครับเป็นตัวสำรองวอลนะครับแล้วก็สำหรับผู้เล่นใหม่ก็พอลง dungeon ได้แต่ผมว่าฟอร์มเป็นทีมอื่นไปเลยดีกว่าไม่ต้องเปลืองหินนะครับ เอสปาดาเกรดสามนะครับเพราะว่ามีประโยชน์ในการลงมังกรซึ่งใส่ไม่ใส่ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับแต่ว่าข้อดีคือไว้ตีบอสวัวได้ดีสำหรับสายบอสก็อาจจะมองว่าเป็นเกรดสองสำหรับสายบอสถ้าสายธรรมดาเกรดสาม นะครับเช่นเดียวกับกรณีของเนียเนี่ยเอาไปเกรดสี่นะครับไม่ต้องมีมันก็ได้นะฮะเว้งมาอย่างนี้เอาไปเก็บนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับแล้วก็ต้องการให้ทำคลิปอะไรลองคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้นะครับขอเป็นสาระนะเออพวก arena อะไรอย่างนี้เปิดการ์ดเดี๋ยวผมลงให้อยู่แล้วเรื่อยๆนะครับแล้วก็คิดเห็นเพิ่มเติมประการใดลองคอมเมนต์มาตัวไหนคือ best choice ในใจคุณนะฮะสำหรับการ awake ตัวธรรมดานะไม่นับตัวแสงนะครับลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะฮะทั้งหมดเป็นความเห็นส่วนตัวจากประสบการณ์การเล่นนะครับก็ถ้าไม่ถูกใจใครยังไงขออภัยด้วยนะครับแต่ก็ตามนี้แหละนะฮะอยากเก่งก็ตามมานะครับอุ้ยคุณผู้จาหน้าโดนกระทืบอีกแล้วโอเค ยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
The kids are all dying.